เราอยากทำอะไรอะเราอยากทำอะไรวันนั้นเราอยากทำอะไร
อยากทำอะไรเหรอครับ อยาก แจกความสุขให้กับแฟนๆครับ
โอ้ย
นี่พระเอกมากอ่ะพระเอกอ่ะอยากทำอะไร
จริง เหมือนกันครับก็อยากแบบให้ทุกคนที่มางานวันนั้นเนี่ยมีความสุขมากๆแบบให้ได้ความสุขกลับไป
เดี๋ยวบอกเลยว่า อี พี หนึ่งเดี๋ยวน้องก้องจะระเบิดพลังการแสดงให้ดูครับ
เพราะว่า
เพราะว่าน้องก้องเล่นเก่งมาก
โอ้โหเพราะว่ามีทุกฉาก
ใช่
น้องน้องก้องเล่นเก่งมากกับน่ารักมากอะไรมาก่อน
มาทั้งคู่เลยได้ไหม
อ่ะเราได้ดู
เป็นไงมันมันก็มีฉากแบบใกล้ชิดอะเนาะ ตอนถ่ายทำจริงๆแล้วมันเป็นยังไงมันยากกว่าที่เราคิดหรือเปล่า
ใช่ครับ เอ่อจริงๆแล้ว
ว่าตอนแรกผมคิดว่ายากกว่า ผมคิดไว้ว่ามันยากกว่าที่กว่านี้
ใช่ครับแต่จริงๆแล้วแบบเออมัน สบายใจที่ได้เล่นกับน้องก้องเอาจริงถ้าเกิดว่าเป็นคนอื่นผมว่าอาจจะไม่ได้เล่นขนาดนี้ครับผม
เรียกแล้วเวลาพี่โทเขาอยู่ใกล้ๆยังเขินอยู่หรือเปล่าคะน้องก้อง
ก็เป็นเป็นเป็นบางเวลาเป็นบางสถานการณ์ละกัน ว่าเกิดตลอดเวลาก็คงแบบใช้ชีวิตไม่ได้หรอกนะ
เออแล้วเวลานะ
คือน้องอะอยากอยู่หรือเปล่าห้องพี่มันรกหน่อยนะ
จริงปะแล้วทำไมไม่เก็บให้มันดีๆล่ะ
ก็เพราะว่ามันไม่มีใครอยู่สักทีนึงไง
เออ น้องอยากมาอยู่มันมันยังว่างอยู่
แล้ววันไหนเดี๋ยวแวะเข้าไปเล่นไงเดี๋ยวแวะไปเล่น
เล่นอะไร
เฮ้ยอย่าเล่นกับใจพี่หรอ
เล่นกับใจ <laughs> โอ้โห
โอ้ยน้องก้องทำลายพี่โทอีกแล้วพี่โท เขาเล่นกับใจเราอีกแล้วอ่ะทั้งที่เราแบบให้ใจเขาเนาะ เออ
ไม่รู้เหมือนกันว่าแบบน้องจะเข้ามาหรือเปล่า
เออมาอยู่ไหมสักห้องนึงเนี่ยมัน เลือกสักห้องหนึ่ง
ก็ ถ้าตกแต่งสวยๆแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวขอพิจารณาอีกทีหนึ่งแล้วกัน
อันนี้เป็นหน้าที่ของผมเองที่จะต้องแต่งตกแต่ง ครับนี่เห็นพี่เป็น สถาปนิกเหรอ
เออ